เกิดเหตุการณ์น่าสลดใจหญิงชราวัย แปดสิบห้า ปี พาสุนัขมาเดินเล่นใกล้ทะเลสาบในชุมชนแห่งหนึ่ง ใกล้เมืองพอร์ตเพียส รัฐฟลอริดา โดยเธอถูกจระเข้ตัวหนึ่งขนาด สาม เมตร หนักเกือบ สามร้อย กิโลกรัม โผล่มาพยายามที่จะโจมตีสุนัขของเธอ แต่เธอพยายามดึงสุนัขออกไปให้พ้นทาง ทำให้จระเข้หันมาโจมตีเธอแทน จนเสียชีวิต ขณะที่สำนักงานนายอำเภอเขตเซนต์ลูซีเคาน์ตี้ระบุว่า หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน เจ้าหน้าที่รีบค้นหา ดักจับจระเข้ตัวนี้จนสำเร็จ และทำการค้นหาร่างของหญิงชราผู้เคราะห์ร้ายคนนี้จนพบ พร้อมกับกล่าวว่าจระเข้สามารถพบได้ในทุกเขตของรัฐฟลอริดา แต่เหตุการณ์จระเข้ทำร้ายคนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่บ่อย โดยองค์กรรีบดำเนินการจัดการภัยคุกคามของจระเข้โดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ตามข้อมูลของคณะกรรมการอนุรักษ์พันธุ์ป่าและสัตว์ป่าฟลอริดา เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐฟลอริดามีจระเข้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านตัว ซึ่งในจำนวนนี้มีอยู่ เก้าพันห้าร้อย ตัวที่โดนสังหาร เนื่องจากมีพฤติกรรมที่เป็นอันตราย และมีท่าทีดุร้ายที่เป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยของมนุษย์ สัตว์เลี้ยง และบ้านเรือน